ว้าว วันนี้นะฮะพี่ปักจะมาสอนวิธีการเล่นกิจกรรม การคืนชีพของมังกรแห่งแสงกิจกรรมนี้นะฮะพร้อมกับการได้รับสกินฟรีของ Volkath skin นี้และที่สำคัญสกินระดับ miracle skin นี้ก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับของ Quillen ของเรานั่นเอง ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไว้ให้พี่ปักด้วยนะครับ
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย 100%และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน 5 นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ID เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า 160,000 คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ @richmanshop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
พี่ปักต้องขอเอาหน้าหมาออกก่อนนะฮะพอเราเข้ามาสู่ตัวเกมเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่าหน้าต่างแรกเนี่ยที่โผล่มาเราเห็นคือหน้าต่างของฮีโร่ตัวใหม่น้องอาญานั่นเองนะฮะกับคำกล่าวที่พี่มั่นใจว่าหลายคนเนี่ยจะต้องกดข้ามหรือว่ากด skip ตรงนี้อย่างแน่นอน แต่เดี๋ยวพี่อ่านให้ฟังนะฮะตอนนี้เนี่ยไม่ใช่เวลามาเออระเหยลอยชายแล้ว เห็นไหมว่าสนามรบกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ดูเหมือนว่าข่าวลือที่โลกกำลังจะเกิดหายนะจะเป็นจริงแล้ว เมื่อเรากดข้ามไปอีกหนึ่งรอบเนี่ยเราจะสังเกตนะฮะว่าเขาเขียนว่าไข่มังกรนี้จะเป็นความหวังเดียวสุดท้ายของเราได้โปรดช่วยปกป้องหน่อย และเลี้ยงดูมันได้ไหม นี่พอเรากดข้ามไปอีกหนึ่งครั้งนะฮะเข้ามาสู่กิจกรรมนี้พอเราเข้ามาในหน้าต่างนะเราจะเห็นว่ามีรูปมังกรตัวน้อยตัวนี้นะฮะที่ไม่มีศีรษะไม่มีหัวเหมือนพระโดนโกนหัวทุกคน <laughs> ซึ่งน่าสงสารมากเลย แต่ถ้าเรากดไปมุมซ้ายบนเนี่ยตอนนี้เรายังไม่สามารถอ่านกิจกรรมนี้ได้ มาที่มุมขวาเองก็ไม่สามารถอ่านได้กดตรงนี้ก็ยังเปิดไม่ได้นะฮะสาเหตุที่เราเปิดอะไรไม่ได้เลยในกิจกรรมการคืนชีพมังกรเนี่ยเรายังไม่กดในการตรวจสถานะตรงนี้นะฮะเรากดเปิดตรวจสถานะพอเปิดตรวจสถานะเนี่ยมันจะเกิดมาเหตุการณ์เปลี่ยนแปลงไปนะฮะเราจะสังเกตว่ามุมซ้ายบนเราเนี่ยเราสามารถกดได้เรียบร้อยแล้วนะฮะที่การปลุกพลังมังกรแห่งแสงเนี่ยก็คือ 1 ผู้ท่านจะต้องใช้พลังงานในการพัฒนาร่างมังกรและหลังจากตัวเกมอัปเดตเวอร์ชันเรียบร้อยแล้วเนี่ยผู้เล่นจะได้รับรางวัลตามผลลัพธ์ของการพัฒนาร่าง นั่นแสดงว่าสรุปว่า Volkath skin ใหม่ของเราเนี่ยเราจะได้รับหลังจากอัปเดต patch ใหม่หรือว่าอัปเดตตัว map ใหม่มานั่นเองนะฮะ 2. สามารถหาพลังงานธาตุต่างๆ ได้จากภารกิจรายวัน 3. นอกจากนี้เนี่ยยังสามารถหาพลังงานเพิ่มได้จากกิจกรรมต่างๆ และการแชร์ให้เพื่อนด้วยในจุดนี้เนี่ยให้เรามาอ่านต่อตรงนี้นะทุกคนมุมซ้ายนี่พอเรากดไปแล้วมันจะเห็นนะฮะ1ผู้เล่นสามารถใช้โค้ดของตัวเราเองเนี่ยจากเพื่อนแล้วก็จากตัวเราเองเนี่ยแชร์ให้เพื่อได้รับพลังงานได้ด้วยนะครับ2เนี่ยสามารถรับโค้ดจากเพื่อนได้เนี่ย1ครั้งนะฮะต่อวัน ซึ่งการแชร์โค้ดให้เพื่อนเนี่ยเราจะไม่มีการสูญเสียพลังงานไปนะทุกคน 3 พลังงานเนี่ยหาได้จากการแชร์จะแตกต่างกันออกไปตามธาตุปัจจุบัน และในส่วนต่างๆของมังกรนั่นเองนะฮะ
หยุดฟังก่อนหมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ID เกม ROV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลยฟรองช็อปเพจซื้อขาย ID ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ID ให้เลือกราคาตั้งแต่ 50 บาทเป็นต้นไป ID พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ID ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
อย่างแรกเนี่ยให้ทุกคนกดมาที่ทำนายด้านขวานะฮะทุกคนนี่พอกดมาปุ๊บเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่าเราไม่สามารถเปิดในหน้าถัดไปได้เพราะว่ากิจกรรมยังไม่เปิดบอทใหม่นั่นเองนะฮะจะต้องรอวันเวลาของมันนะฮะให้เรากดคำว่าเข้าใจแล้วเท่านั้นเองนะฮะต่อไปเนี่ยวิธีการรับพลังงานเนี่ยที่วิธีแรกเลยก็คือกดไปตรงนี้จะมีการล็อกอินเพื่อรับพลังงานนะฮะนี่พอล็อกอินไปวันแรกเราจะได้มา20 ตราพลังงานได้ทีเดียวนั่นเองนะทุกคนซึ่งวิธีรับต่อไปเนี่ยเราจะเห็นนะฮะว่ามันสามารถเล่นในโหมด 55 หรือว่าจัดอันดับได้นะในส่วนนี้เราก็จะได้รับพลังงานมาในนี้ด้วยนะฮะต่อไปเนี่ยเลขพลังงานจากการแชร์รายวันได้ด้วยนะครับก็คือได้1ครั้งนั่นเองน่าจะได้ทีละ20นะฮะพี่ปักคิดอย่างนั้นนะฮะ ซึ่งต่อไปเนี่ยก็คือการส่งเสียงสะท้อนให้เพื่อนหรือว่าการแชร์โค้ดให้เพื่อนนะให้เรากดไปเลยและเราจะสังเกตนะฮะว่าเราสามารถแชร์โค้ดตรงนี้ให้เพื่อนได้นี่ทุกคนจะเห็นโค้ดนี้นะทุกคนเอาโค้ดของพี่ปักไปใส่เลยเดี๋ยวพี่ให้โค้ดไปโอเคไหมครับนี่เป็นการแจกโค้ดเพื่อคนดูนะฮะซึ่งพอเราแชร์ไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่จะบอกได้คำเดียวว่านี่เราสามารถเอาของเพื่อนมาได้ด้วยนี่คือการรับเสียงสะท้อนหรือว่าการรับโค้ดจากเพื่อนพอรับมาเสร็จเนี่ยเดี๋ยวเราก็ใส่อ่ะพี่ปักใส่ให้ดูเลยนะฮะ นี่พอเราได้โค้ดมาเรียบร้อยให้เรากดตกลงนะฮะแล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไปทันทีเลยนะฮะทุกคน นี่พอเรายืนยันเสร็จแล้วมันจะขึ้นคำว่าเสียงสะท้อนจากไข่มังกรเพื่อนได้ส่ง100พลังงานให้กับคุณยืนยันที่จะรับหรือไม่พอเรากดยืนยันในการรับไปเนี่ยเราจะได้มา100พลังงานแต่ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะฮะว่าทำไมพลังงานมันถึงไม่ขึ้นตรงนี้เหรอครับพี่ปัก หน้าพี่ปักกลับมาแล้วนะฮะให้เราเข้ามาที่กล่องข้อความนะทุกคนนี่เราจะได้หินพลังวิญญาณของธาตุมา20 อันก็คือครั้งแรกที่เราล็อกอินครั้งที่2ก็คือที่พี่ใส่โค้ดนี่ได้มานะให้เราก็แค่กดรับแต่ว่ากระเป๋าห้ามเต็มนะครับและนี่คือหน้าต่างพื้นหลังใหม่ของเกม ROV เองนะฮะมีการเปลี่ยนแปลงไปโดยสมบูรณ์แบบซึ่งตอนนี้ map ใหม่ยังไม่เข้ามานะทุกคนแต่รอไปก่อนอีกสักครู่เดี๋ยวจะเข้ามานะฮะต่อไปหลายคนเนี่ยอาจจะสงสัยนะฮะว่ากิจกรรมเนี่ยถ้าไม่โผล่หน้าต่างแบบตอนเข้าเกมเนี่ยพี่ปักมันเข้ายังไงให้เรามาที่มุมขวาบนนะฮะเพราะว่ากิจกรรมของเราเนี่ยเป็นหน้าแห่งความสำเร็จชาชาชานั่นเองนะฮะก็กดไปเลยทันทีนะทุกคนนี่จะเป็นกิจกรรมการปลุกพลังงานมังกรแห่งแสงให้เราคลิกเข้าไปเลยนะฮะทุกคนพอเราคลิกปุ๊บมันจะมาอยู่หน้าเดิมแต่ว่าพี่ปักเนี่ยยังไม่ได้รับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวไปรับไปดูก่อนกันละกัน นี่รับไปแล้วนะฮะ100พลังงาน แล้วก็รับไปอีก20พลังงานนะฮะมาแป๊บเดียวพี่ได้ไป120แล้วเว้ยนี่ทุกคนพอเรารับเสร็จมันจะขึ้นหน้านี้นะฮะ120/100นั่นเองให้เรากดคำว่าพัฒนาร่างไปเลยนะฮะนี่พอพัฒนาร่างเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่ามันจะเกิดการเปลี่ยนไปในหน้าถัดไปนะนี่เราสามารถเปิดได้แล้วเห็นปะตอนแรกเนี่ยเราไม่สามารถเปิดไม้หน้านี้ได้ถูกไหมทุกคนพอเราพัฒนาเนี่ยมันจะเริ่มเนี่ยจากวิญญาณกลายเป็นธาตุแห่งแสงจากร่างกายกลายเป็นธาตุน้ำจากเขาของน้องเนี่ยกลายเป็นธาตุไฟจากหัวของน้องเนี่ยกลายเป็นธาตุไฟเหมือนกันนะฮะต่อไปเนี่ยจากปีกของน้องเนี่ยจะกลายเป็นธาตุลมที่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็คือหางกลายเป็นธาตุน้ำให้เรากดคำว่าตรวจสอบผลนั่นเองนะฮะพอเราตรวจสอบผลเสร็จเนี่ยก็แค่นั้นก็ถือว่าเข้าใจกันนะครับ นี่พอตรวจสอบผลเสร็จเรียบร้อยเนี่ยมันจะขึ้นว่าถ้าคุณใส่พลังงานธาตุลงไปแบบนี้จะทำให้มันเติบโตขึ้นซึ่งแต่ละธาตุเนี่ยจะทำให้มันพัฒนาร่างในรูปแบบที่แตกต่างกัน ตอนนี้หัวหมาได้กลับมาเป็นเหมือนเดิมแล้วนะฮะทุกคนคงจะเห็นวิธีการอธิบายทั้งหมดไปแล้วนะฮะซึ่งถ้าเราดูมุมซ้ายบนเนี่ยมันจะขึ้นว่า100บวก65ก็คือจากที่เรามีอยู่100บวก0เนี่ยมันจะบวกค่าพลังงานไปเรื่อยๆๆๆแล้วมันจะขึ้นกับว่าน้ำไฟปลุกพลังแห่งแสงพัฒนาร่างเป็นร่างแรกนะทุกคนจะเห็นนะฮะว่าแต่ละธาตุของเราเนี่ยได้อัปเดตมาแล้วนะฮะก็คือธาตุไฟธาตุแสงธาตุน้ำธาตุไฟอีกหนึ่งอันแล้วก็ธาตุลมแล้วก็ธาตุน้ำอีกหนึ่งอันนะต่อไปเนี่ยการรับพลังงานเนี่ยก็จะไม่มีเพียงแค่นี้นะฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูคลิปเสริมอีกหนึ่งคลิปปังให้เราเล่นตัวละครอะไรก็ได้นะฮะเข้าไปเฉพาะโหมด55นะทุกคนซึ่งพอเราเข้าไปในเกมแล้วเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่ามันจะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของความมืดอยู่ซึ่งทั้งหมดเนี่ยในเกมหนึ่งตาเนี่ยมันจะขึ้นทั้งหมด3ที่นั่นเองแล้วจะขึ้นแบบสุ่มนะฮะให้เราเดินเข้าไปเก็บอันที่1แล้วมันจะขึ้นมุมด้านซ้ายนะฮะว่าเราได้เก็บพลังธาตุแห่งความมืดไปแล้ว1/3พอเราเก็บอันที่2ไปมันจะขึ้นเป็น2/3นั่นเองและพอเราเก็บอันที่3มันจะขึ้นเป็น3/3นั่นเองนะฮะซึ่งพอเราเก็บครบทุก3อันเนี่ยเวลาจบเกมเนี่ยเราจะได้กล่องข้อความนี้มานะฮะเป็นกล่องพลังงานธาตุนั่นเองซึ่งพอกล่องนี้มาเนี่ยให้เราเข้าไปเปิดกล่องเพื่อรับพลังงานธาตุเพิ่มเติมนะฮะพี่ปักต้องขอใบ้อีกหนึ่งรอบนะฮะว่ากล่องพลังงานธาตุเนี่ยจะได้วันหนึ่งเนี่ยแค่3เกมเท่านั้นหรือว่าได้รับสูงสุดแค่9อันเท่านั้นนะฮะทุกคนโอเคไหมโดยฉะนั้นเนี่ยต้องเข้ามาเล่นทุกวันนะครับปักอยากให้ทุกคนสังเกตมุมล่างขวานิดนึงนะฮะการพัฒนาเพื่อรับของรางวัลจากอาญาเนี่ยเริ่มจากจุดนี้แหละทุกคนกดไปเลยพอทุกคนกดเนี่ยพี่จะสังเกตเห็นนะฮะว่าเวลาเราพัฒนาไปได้เนี่ยเราจะได้รับอย่างแรกคือชิ้นส่วนของรูนก่อนนี่เราจะได้รับมาแบบฟรีๆนะฮะ500ชิ้นส่วนนั่นเองก็กดรับไปเลยนะฮะ ซึ่งเดี๋ยวพี่ปักจะพาเราเนี่ยไปดูคลิปเสริมกันต่อนะฮะเพราะว่าการอธิบายแค่นี้เนี่ยทุกคนจะต้องไม่เข้าใจอย่างแน่นอน แต่พี่ปักใจทุกคนสังเกตพื้นหลังไว้ก่อนนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมังกรของเราเนี่ยเป็นสีหลายสีสันหรือว่ามังกรรุ้งแห่งนภานั่นเอง ซึ่งตัวนี้เนี่ยยังไม่ใช่อิกนิวนะทุกคน ตัวนี้เนี่ยเป็น Dark Slayer ธรรมดาอยู่ นี่พอคลิปนี้เปิดมานะฮะจะเห็นว่าแจกสกินใหม่ฟรีซึ่งสกินนี้เนี่ยเป็นสกิน Volkath ถาวรนะทุกคน นี่คือฉากการเปิดตัวของสกินใหม่ Volkath นะ เป็นอะไรที่สวยงามมากมาก Volkath ใส่ม้าสีขาวหรือว่าชุดคลุมสีขาวนี่คือเอฟเฟกต์นะทุกคน พี่ต้องขอบอกว่า Volkath เนี่ยนะไม่มีเอฟเฟกต์การเปลี่ยนแปลงแต่อย่างใดแต่เวลาเราขี่หลังม้าเนี่ยมันเปลี่ยนจากตัวสีดำกลายเป็นตัวสีขาวทองนั่นเองนะฮะถือว่าสวยนะสำหรับพี่ปักพี่ปักชอบนะฮะเพราะว่าของฟรีแล้วนี่เข้าสู่กิจกรรมการปลุกพลังงานมังกรแล้วนะฮะนี่สังเกตภาพไปดีๆเริ่มต้นมาเนี่ยก็คือนี่พลังงานที่พี่สอนไปตอนแรกและนี่คือการแชร์โค้ดและรับโค้ดจากเพื่อนนะฮะนี่คือระบบพลังงานให้เรากดไปที่คำว่าพัฒนานั่นเองนะฮะนี่คือเขาสอนอยู่นะทุกคนนี่พอกดไปพัฒนาแล้วกดพัฒนาอีกพอเราพัฒนาไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะสังเกตเห็นนะฮะว่ามังกรเนี่ยเป็นสีทองอารามแล้ว และเราจะสังเกตเห็นว่ารูปนี้เนี่ยทำให้ทุกคนเห็นว่ามังกรเนี่ยมีสีทองหมดทั้งเขาทั้งอะไรพวกนี้ไม่มีสีรุ้งแล้วนะทุกคน ซึ่งพอมันไม่มีสีรุ้งเนี่ยเราสามารถรับสกิน Volkath ได้ทันทีนั่นเองนะฮะสรุปได้ง่าย ๆ เลยก็คือให้ทุกคนเนี่ยเก็บระบบพลังงานนี้นะฮะแล้วมาอัปเกรดโดยวิธีการเพิ่มการพัฒนาแบบเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆและกดตรวจสอบไปเรื่อยๆมังกรเหล่านี้เนี่ยจะทำการพัฒนาแบบสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันกลายเป็นสีทองทั้งตัวนะทุกคน พอกลายเป็นสีทองทั้งตัวแค่นั้นเองนะฮะเราก็จะมาสามารถรับสกิน Volkath ฟรีๆได้แล้วซึ่งตอนนี้นะฮะพี่ปักได้อัดคลิปตอนเที่ยงคืนกว่าๆนั่นเองนะฮะสกินใหม่ของตัวคิวเลนเนี่ยกิจกรรมยังไม่มานั่นเองนะฮะพี่ปักคิดว่าน่าจะมาประมาณ 10 โมงเช้าแต่พี่ขอเด้งกิจกรรมก่อนก็แล้วกันที่มันมีความเป็นไปได้แล้วก็มาเปรียบเทียบระหว่างเซิร์ฟไทยกับเซิร์ฟที่พัฒนาไปแล้วนะฮะ ตามรูปแรกเลยนี่คือกิจกรรมที่บอกว่ากำลังจะมานะฮะแต่เมื่อเราดูในคลิปของเซิร์ฟไทย นี่คือคลิปที่บอกว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมีเขาเรียกว่าอะไรว่าปฏิกิริยาหรือว่าเอฟเฟกต์การใช้สกิลนะฮะของตัวคิวเลนสำหรับสกิลที่ 1 ก็จะมีรูปลักษณ์อย่างนี้นะฮะแล้วนี่คือรูปลักษณ์ของสกิลที่ 2 วิธีการพุ่งนั่นเอง แล้วพอใช้ ulti เนี่ยพี่ต้องขอบอกว่า ulti ของน้องคิวเลนเนี่ยเป็นอะไรที่แบบโอ้โหเห็นได้อย่างชัดเจนที่สุดเลยฮะแต่สิ่งที่พี่อยากให้ทุกคนเปรียบเทียบคือ นี่อีกหนึ่งคลิปนะฮะเป็นคลิปของชาวต่างชาติของหรือว่าที่ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนั่นเอง ฟังเสียงให้ดีนะฮะ ดูเขาทำแบบอลังการขนาดไหนทุกคนดูดิ อันนี้ไม่ใช่เซิร์ฟไทยนะทุกคนคลิปนี้เนี่ยเป็นอะไรที่อลังการมากดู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  โอ้โหข้ามช่องมาลากามาตีคนตายดูโอ้โหดูและนี่คือ map ใหม่นะทุกคนดูสวยมากอะ skin นี้เหมาะกับ map ใหม่มากๆโอ้โหโอ้โห โอ้โหฆ่านาคอสกับมูราตายแมงโคเทแล้วก็ดาบที่ปักเนี่ยน่าจะเป็นดาบของทูทิวเลนนะฮะทุกคน โอ้โหโคตรจอมยุทธแห่งหินวิญญาณมังกรหยกเลยเฮ้ยพี่เราลืมพูดเลยไม่ใช่ทิวเลนเนี่ยกิจกรรมของคิวเลนเนี่ยพี่ลืมพูดเลยว่ามันเป็นระดับ miracle จากคลิปที่แล้วเนี่ยน้องๆหลายคนคอมเมนต์มาว่าพี่ปักครับมันบอกอยู่แล้วนะฮะว่ามันเป็นระดับไหนพี่ขอโทษฮะไม่ได้อ่านฮะมันเบลอฮะอัดดึก <laughs> ซึ่งเราเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเป็นสื่อนำแห่งความสำเร็จชาชาชาเหมือนเดิมแล้วก็กดมาข้างล่างนะฮะที่คำว่าเติมคูปองนั่นเองนะทุกคน นี่เราจะสังเกตเห็นนะฮะว่ากิจกรรมคิวเลนเนี่ยมันยังไม่เข้ามาก็จริงแต่ถ้าเราเติมคูปองในหนึ่งคูปองเนี่ยเราจะได้รับไปตัวตราดวงตาพิฆาตเนี่ยเพื่อไปเล่นกิจกรรมคิวเลนฟรีๆนะทุกคนแต่มันก็ไม่ได้ฟรี 100% หรอกมันแค่ฟรีประมาณ 50% เพราะว่ายังไงเราก็ต้องเติมใช่ไหมแต่ว่าการเติมเนี่ยมีข้อดีด้วยดวงตาเนี่ยได้ไป2ดวงไม่พอนะฮะเติมที่499นะฮะดวงที่2แล้วก็ได้ท่าเต้นสุด exclusive ของคิวเลนน่าจะเป็นท่าเต้นสำหรับ skin นี้ skin เดียวนะฮะซึ่งการเติมไปเนี่ยพี่ต้องบอกว่ามันมีข้อดีเพราะว่าเราสามารถใช้ในการรับ skin ของเทพธิดาแห่งสายลมนี้ได้ด้วยนะฮะเพราะว่า skin นี้เนี่ยเพียงแค่เราเติมไปเข้าคูปองเราก็จะสามารถ login เพื่อรับ skin ฟรีถาวรมาใช้ได้เลย โดยฉะนั้นเนี่ยพี่ปักบอกอย่างละเอียดขนาดนี้แล้วอย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคอมเมนต์เยอะๆกดไลค์เยอะๆนะพี่ปักขอแค่500ไลค์แล้วเดี๋ยวพี่ปักจะมาอธิบายกิจกรรมอื่นต่อนะฮะตอนนี้เนี่ยมีกิจกรรมใหม่มาเยอะมากโดยฉะนั้นก่อนที่จะไปชมกิจกรรมอื่นเนี่ยกดไลค์พี่ปอนคลิปนี้ก่อนนะครับไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ไปด้วยนะฮะบ๊ายบายครับจบๆ